สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาทำสปาเกตตี้สปาเกตตี้ให้คุณชายเนาะเรากินข้าวแต่คุณชายกินสปาเกตตี้สปาเกตตี้ไอไอปลาทูน่าเพื่อนๆเราทำซอสไว้แล้ว อันนี้เราใช้ปลาตัวเล็กๆอ่ะเพื่อนนี่เห็นไหมคุณชายบอกให้ใส่ปลาตัวเล็กด้วยใส่อยู่สองตัวที่จริงแกให้ใส่ตัวเดียวนะเราก็เลยใส่สองตัว อันนี้ซอสทำเสร็จแล้วเพื่อนไม่ยากนะ แค่ผัดกระเทียมแล้วก็กับน้ำกับ oil เนาะ มันมะกอกอะ่ะ แล้วก็ใส่ซอสลงไปใส่ผัดซอสสักพักหนึ่งให้มัน นี่เราก็ใส่ไอ้เรียกอะไรนะไอ้ทูน่า ปลาเราใส่ที่หลังเพื่อนๆ ปลาใส่สองตัวจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอพลาสต้าแป๊บหนึ่งเพื่อนๆสปาเกตตี้เสร็จแล้วเนาะ เราก็เอามาคลุกเคล้าเลยจ้า คลุกเคล้ากับซอส โอ้โห ชิมดูแล้วนัวมากเลย เพราะว่ามันนัวกับตัวเนื้อปลานะจ๊ะเพื่อนๆ ปลาตัวเล็กๆของเรานะ Amo un video amo tu ah tu tia ni tia ni così video aspetta แบบนึงนั้นเพื่อนเราจะมันเข้ากันแล้วเราจะเราจะทำให้เป็น <laughs> พูดอโนบุมาดูทำเขาทำอย่างนี้นะเพื่อนเราทำไม่ค่อยเก่งเนาะเราไม่ใช่ Io no persona italiano <laughs> Quanti minuti นี่เพื่อนๆทำสวยได้แค่นี้เลยทำให้คุณชายคุณชายชอบมาก Buono mo Io assaggiare buono ราดไปเลย ราดไปเลย Per marito. <laughs> Ciao ciao, basta basta.